ไม่ต้องไปคัดไม่ต้องไปหาผมจัดสรรมาให้แล้วเน้นๆหนักๆครับก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดหัวใจฝากกดติดตามฝากกดไปคลิปฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันนะครับและส่วน เอฟ ซี ท่านใดมีความเห็นแตกต่างยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ด้านล่างใต้คอมเมนต์เลยนะครับจะมีคำอธิบายพร้อมผลงานให้ชมกันอยู่พร้อมทางเข้าบอกอยู่ไว้อย่างละเอียดนะครับและวันนี้ครับจัดหนักจัดเต็มครับสี่คู่เข้มๆในยูโรป้า ลีกและยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์นะครับรอบเพย์ออฟเกมเลกที่สองนะครับจะมีทีมไหนกันบ้างไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ คู่แรกครับเป็นทางฝั่งของ พี โอ เค ซาโลนิก้าจะพบด้านริเยก้าวันนี้เนี่ยนะครับเรียกว่าโอกาสยังเปิดกว้างให้กับทั้งคู่นะครับในเกมแรกนะครับริเยก้าทำได้ดีมากกว่าด้วยเป็นการเปิดบ้านเก็บแต้มตุนไว้ก่อนไปได้ที่หนึ่งประตูศูนย์แต่เกมนี้ครับต้องรับบทเป็นเกมเยือนมาเจอกับ พี โอ เค ซาโลนิก้านะครับระยะเวลาการเดินทางนะครับไหนจะในเรื่องของภาพรวมสภาพแวดล้อมที่เป็นใจให้กับ พี โอ เค นะครับวันนี้คงได้นะครับแก้หน้าแก้ตาได้แก้ตังได้แก้ตัวมากขึ้นนะครับกระแสมันเลยมีการปรับให้ พี โอ เค ในทุกมุมนะครับก็เชื่อว่าในวันนี้ครับนะครับประตูตีเสมอมันต้องทำให้ได้แน่ๆนะครับบวกไปถึงกับผลที่ต้องการที่จะชนะนะครับในเวลา เก้าสิบ นาทีปิดประตูแพ้ให้กับริเยก้า พี โอ เค ซาโลนิก้าก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับนั้นเกมนี้ผมแนะนำครับมองเจ้าบ้านดีกว่านะครับกระแสภาพรวมเทคนิคมุมมันต่ำมันให้ในทุกมุมครับตัวแรกก็ขอเชียร์ไปที่ พี เอโอ เค ซาโลนิก้าครับ ตัวที่สองครับยังบอยครับนี่จะพบกันในด้านสโลวาน บราติสลาวานะครับก็ภาพรวมในเกมแรกนะครับสโลวาน บราติสลาวาเปิดบ้านเนี่ยนะครับแพ้ไปก็ถือว่าไม่น่าเกลียดลูกเกมดีกว่านะครับแต่จังหวะจบและที่เด็ดที่ขาดจังหวะฉับฉวยเนี่ยเรียกว่าไม่มีประสิทธิภาพเองนะครับวันนี้มาเจอกับยังบอยนะผมก็พูดได้เลยว่า ยังบอยก็ยังมีในเรื่องของลูกเกมที่ยังไม่ได้เป็นทีมเวิร์กเท่าไหร่นะครับแล้วก็ยังไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่เห็นอย่างชัดเจนขึ้นคือยังบอยละเอียดขึ้นนะครับแล้วก็ต้องมาเน้นในเรื่องความรัดกุมขึ้นกับเกมในบ้านนะครับเกมนี้เนี่ยครับเสมอก็ไม่เสียหายเลยแต่ผมเชื่อว่าอย่างน้อยในเรื่องของแรงใจที่ต้องการชนะนะครับให้ขาดเนี่ยนะครับใน เก้าสิบ นาทีมันก็ต้องมีค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับเพราะพวกเขาเป็นสาย entertain แฟนบอลครับและหนึ่งอย่างเลยนะครับความมั่นใจที่ได้มาจากเกมแรกคือชนะในบ้านของสโลวาน บราติสลาวาเนี่ยพกมาเต็มๆละเกมนี้เนี่ยนะครับคง เรียกว่าคงไม่ยากนะครับกับการที่ต้องประตูชัยประตูปิดกล่องนะครับก็ขอเชียร์ไปทางฝั่งยังบอยดีกว่าแล้วกันนะครับดูเห็นแล้วมันละเอียดขึ้นนะครับดูแล้วสบายตามากขึ้นหลังจากก่อนหน้านี้ที่ต้องบอกว่าผลงานขึ้นขึ้นลงๆตลอดเวลาเลยนะครับตัวที่สองมองที่ยังบอยกันได้เลยครับส่วนคู่ที่สามครับบราก้านะครับกับลินคอล์น เรด อิมป์นะครับผมตรงๆแล้วกันนะบราก้า ระดับ top top ของโปรตุเกสซูเปอร์ลีกนะครับมาเจอกับลินคอล์นที่เที่ยวไม่ติดนะครับประสบการณ์ยังน้อยนะครับในเวทีฟุตบอลยุโรปนะครับแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพเนี่ยโอ้โหค่าเชียร์อายุแต่ละตัวเนี่ยนะครับสูงๆทั้งนั้นนะครับเรียกว่าเป็นนักเตะที่โละแล้วนะครับเออนะครับถึงแม้จะเคยมีประสบการณ์กับการอยู่ลีกใหญ่มาก็จริงแต่มันเป็นนักเตะโละแล้วนะครับอันนี้ผมมองว่าคุณภาพยังเทียบไม่ติดบราก้าครับบราก้าคุณภาพดีกว่าในเกมแรกบุกไปถล่มมาได้ถึงสี่ประตูศูนย์เกมนี้ครับโดนบราก้าสอนชั้นสอนเชิงกันอีกเหมือนเดิมนะครับคู่นี้นะครับมองไปที่ Sporting บราก้าได้เลยครับไหลๆครับใสๆนะครับเล่น entertain แฟนบอลเกมนี้ไม่กดดันเล่นแบบสบายๆแน่นอนนะครับเชียร์บราก้าได้เลยครับสามประตูมีแน่ๆไปรอลุ้นเมล็ดที่สี่กันได้เลยนะครับตัวต่อมา นะครับเป็นทางฝั่งของ Conference League นะครับเบซิกตัสนะครับพวกด้านโลซานสปอร์ตนะครับก็วันนี้ผมยังมองแล้วกันว่าเบซิกตัสเนี่ยนะครับยังค่อนข้างดูดีมากกว่าเออถึงแม้ว่าในเกมแรกเนี่ยจะทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรคือทำได้เพียงแค่แบ่งแต้มนะครับกับโลซานนี่หรือว่าโลซานเนี่ยนะครับก็มองว่าในเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองละนะครับความแข็งแกร่งก็คือมันเกมในบ้านและอย่างหนึ่งถ้าไม่เอาเกมนี้ก็ไม่รู้เอาเกมไหนแล้วฮะ นะอย่างน้อยว่ามองว่าเบสิกตัสเนี่ยนะครับ มันมีความหลากหลายการเข้าทำเนี่ยเทคนิคเนี่ยนะครับก็ไม่ธรรมดานะครับถ้าไม่เอาในเกมนี้ไม่เอาในเกมในบ้านก็ถือว่าแปลกหูแปลกตาขัดใจและงานจัดๆเลยก็ว่าได้นะครับนั้นตัวสุดท้ายครับเชียร์เบสิกตัสได้เลย กระแสดีโมเมนตัมดีวันนี้ มองว่าตัวสุดท้ายเนี่ยใสที่สุดละมั่นใจที่สุดคือเบสิกตัสครับวันนี้อย่างน้อยเนี่ยนะครับต้องมีแน่ๆนะครับหนึ่งประตูชนะไปรอประตูขาดนะครับเบสที่สองมองไปที่เบสิกตัสกันได้เลยครับฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสี่คู่แนวนี้นะครับก็นี่ชอบสายต่อมาเลยนะครับก็คู่แรกนะครับมองไปทางฝั่งของ พี โอ เค ซาโลนิก้านะครับตัวที่สองเนี่ยมองยังบอยหรือว่ามองสูงเต็มเวลาก็ได้เพราะผมคิดว่าคู่นี้เปิดหน้าแรกใส่กันเละนะครับตัวต่อมานะครับเป็นทางฝั่งของบราก้าและตัวสุดท้ายตัวที่สี่มองที่เบสิกตัสกันได้เลยนะครับเนี่ยฮะคือสี่ตัวแบ่งเน้นใส่หนักเทหมดหน้าตักในค่ำคืนนี้สนใจแนวทางเพิ่มเติมนะครับอยากได้มากกว่านี้ไปชมผลงานกันได้นะครับหน้าครอบครัวอ่าไปหน้าโปรไฟล์เลยนะครับจะมีผลงานในครอบครัวการันตีโชว์ให้อยู่นะครับสวัสดีต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ